อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราขอเชิญนะครับ The Winner Project ทุกคนบนเวทีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ครับเมื่อกี้เราก็
เชิญครับมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีอีกทีครับ
นะครับผม
เราก็แจกของนัททิวไปแล้วนะครับเมื่อกี้
แจกของนัททิวไปแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแจกกันต่อดีกว่าแล้ว
อ่าแจกกับคนที่เหลือนะครับอีกสี่คนนะครับ
ครับผมอ่ะ
มีมีของพี่ตุ้ยมาด้วยนะครับวันนี้แต่ของพี่ตุ้ยไม่มีลายเซ็นนะครับ
วันนี้พี่ตุ้ยเนี่ยคนที่จับให้จะเป็นพี่วิทย์จับให้
ใช่ครับ
นะครับก็เดี๋ยวรู้กันไปอ่ะตอนนี้ขอดูกันก่อนใครอยากจะได้ เดี๋ยวไม่มีเงินครับพี่ครับ
อ๋อไม่มีอ๋อโอเค
ครับผม จังหวะที่พี่วิทย์ทุกคนเนี่ยขนพี่มาโดนมือผมแล้วมันสยิวยังไงก็ไม่ทราบครับ
เฮ้ย
โห
คนแรกครับผมพี่วิทย์ครับ
ไม่มีชื่อ
อ๋อไม่มีชื่อฮะ
เฮ้ยนั่นมันข้างหลัง
อ๋อด้านหลัง
พิษไป โอ้โหคู่นี้เขาเคยร่วมงานกันมาจริง
มุกเยอะคุณ
คุณปานันลีลพงศ์ประสุทธิ์ครับผม
ครับ เอ้น้องแพนครับ
อันนี้นะครับเดี๋ยวขอให้มารับของรางวัลที่ข้างเวทีเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกันด้วยนะครับรวมถึงพี่คนแรกด้วยนะฮะอ่าผมจำได้
ครับมาเลยครับเชิญเลย ครับเชิญเลยครับเชิญ เชิญข้างเวทีเลยนะครับ
เชิญด้านนี้เลยนะครับ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เลย
เชิญเลยครับ
ผม
ใช่ไหมครับมาเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมครับ
เชิญเลยครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย
มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย
เชิญเลยนะครับเชิญเลยครับ
รูปร่วมกันนะครับกับคนที่ถ่ายได้ของรางวัลด้วยนะครับ
เดี๋ยวนี้เลยด้านข้างก่อน อ่ะตอนนี้ครับพี่นัทครับ
ดีๆนัดบ้าง
พี่นัทของเราใครครับผม
คุณ เนี่ยจันทนาเศรษฐสุวรรณครับ
จันทนาเจ็ดสุวรรณครับผมชูมือหน่อยครับใครครับ
เศรษฐสุวรรณเศรษฐสุวรรณ
คุณจันทนานับหนึ่งถึงสามถ้ายังไม่ยกมือเราจะ
ชื่อ
หายไปแล้ว
เปลี่ยนคนนะครับ
มีชื่อเล่นมีชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ใครครับ
เล็กว่า
เล็กเล็ก
โอ้แล้ววันนี้มีอยู่สี่ห้าเล็กทำไงเนี่ยครับคุณจันทนา
จันทนาเศรษฐสุวรรณสงสัยไปแล้วไม่อยู่แล้ว
หนึ่งนับครั้งที่หนึ่งอ๋อด้านนี้ด้านนี้
เดี๋ยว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 
อ๋อ
อ่า
ทีนี้
อ่าโอเค
เชิญเชิญรับของด้านข้างได้เลยครับมารวมกันอยู่ด้านข้างก่อนนะครับ
ครับ โอ้ยคุณพี่นี่ใจหายเลยนะครับใจหล่นไม่ได้ตุ่มเลยนึกว่าพี่บอยจับใหม่นะครับ
เนี่ย พอพอ พอเราจับใหม่แล้วก็ชูมือขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะต่อไปครับออฟครับ เอาละครับรอลุ้นกันนะครับของออฟสุนัทนะครับ
ขอเวลาอธิษฐานนานๆ
ไม่มีปัญหาครับเราใจเย็นๆครับ
นี่อ่านว่าอะไร
เลือกที่ใช่เลือกที่โดน
อ่ะเอาเอาเลยแล้วกัน
เอาเลยจัดไปครับ
มา
กลับหัว ถูกแล้ว
ไม่กลับไม่กลับถูกแล้ว
ใครครับ
ลีลาเยอะ
คุณ
เลยว่าอ่านไม่ออก
รัชนก หวะเมคี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยาวขนาดนั้นเลยเหรอครับเออ
หาเมคีครับ
รัชนก
จริง เออ
หาเมคี
ชื่อเล่นดีกว่าชื่อเล่น
เออ
ชื่อเล่น หนู
คุณหนู
คุณหนู
รัชนกหนูรัชนก
หนูครับ
หนูรัชนกครั้งที่หนึ่ง
หนูรัชนก
หนูรัชนกครั้งที่สองไอ้โบบายบายนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ยังไม่มีวี่แวว
ใครใครไม่ใช่ชื่ออย่าไว้อย่า
ไอ้บายบายนี่ทักทายทักทาย
รัชนกครั้งที่สามไม่มีเราจับใหม่ครับ
มา
จับใหม่เลยดีกว่ามาไหมมีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงโวยวายอะไรขึ้นมา
ไม่มีไอ้นี่ก็ไม่มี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 ไม่จำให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 ม่
แฟนคลับ เอ เอฟ นี่เขารักกันมากเลย
ของอย่างนี้มันต้องแย่งกันครับผมอ่ะจับใหม่ครับออฟครับ
เออ
เอากลับไปทำคุณใสเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปคุยกันเองแล้วกันนะ
มีเบอร์โทรด้วยนะครับเดี๋ยวให้ออฟโทรไป
ขออีกคน มีมีครบ มาเรามาดูกันนะครับ
มา
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใครจะได้ไปนะครับ
ออกมาแล้วครับเอาดูคนแรกเลย
อ่าผิดได้ครับคุณใครครับผมคนนี้
หมายเลขหนึ่งสามเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาประกาศหวยเหรอฮะครับ
คุณกัลยพรธนวุฒิไพศาล
อยู่นี่ ยินดีด้วยครับ
เจ๊เล้งเจ๊เล้ง
ทำไมอ่ะทำไม
นี่อันนี้ไงเขาชื่อเล้ง
โอ้เจแรงจริงเจแรง
เจ๊เล้งมาเองเลย
ช่วงนี้น้ำหอมยังขายไหมเจ๊
เฮ้ยบ้า
ฮะ
เขาชื่อเล้งนี่
อ๋อ
เจ๊เล้งถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะครับ
เชิญด้านข้าง น้ำตาไหลเลยเดียวเรื่องของออฟอ่ะคนสุดท้ายใครอยากจะได้ของสานีมา ได้คนเดียวนะได้คนเดียว
อ่าโอเค
โอ้โห
ยังยังยัง
พี่มิ้นนี่ก็บิวนะ
คุณธนิการกิตติเจริญเจริญพจน์ค่ะ คุณเดียค่ะ
เจริญพันธุ์
คุณเดียคุณเดียไง
เจริญพจน์
ใช่ครับ
ครับ
คุณเดียค่ะ
ให้โยโอ้แมนใช่เหรอ
ใช่แล้วครับ
ใช่
มั่วเปล่ามั่วเปล่าจริงใช่ไหมครับงั้นเชิญรับรางวัลที่ด้านข้างเลยครับ
ทำไมดูไม่ดีใจเลยคะ
อ่าเดี๋ยวเชิญด้านข้างเชิญด้านข้างเชิญด้านข้างเลยนะครับอ่า
อ่าเชิญเชิญด้านข้างเลยครับ
ปีนข้าม
ว่าไงครับ
ปีนข้ามอะไรก็ได้ครับ
อ๋อโอ้โหโหดโหดมาเดินอ้อมอีกพี่
ล้อเล่งล้อเล่ง
เอาละครับระหว่างที่ให้น้องๆเตรียมตัวเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยเรื่อง The Winner Project นิดนึงดีกว่า
ครับ
นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้เนี่ยอยากให้พี่ๆฝากกับแฟนๆวันนี้เลยดีกว่าครับวางแผงไว้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมฝากกันเลยพี่วิทย์
ก็ฝากซิงเกิลแต่ละคนนะครับหกซิงเกิลนะครับ ในอัลบั้ม The Winners Project นะครับ ตอนนี้มีขายแล้ว อี พี อัลบั้มนะฮะ
อี พี อัลบั้ม
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าจะมีซิงเกิลตามมาอีก
ใช่ครับ
อืมอันนี้เรียกว่าไปฟังแก้เหงาแก้แบบเป็นน้ำเยอะเรียกน้ำย่อยก่อน
ครับผม
ใช่
นะครับผมอ่ะแล้วนัดนะครับฝากไว้เลยครับ
ก็ฝากหนังแล้วกันครับอย่างที่เมื่อกี้ฝากไปนะครับเดือนพฤศจิกายนเจอกันได้แน่กับภาพยนตร์สามมิติคอนเสิร์ตสามมิติครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะครับที่หลายๆคนที่นี่ก็คงเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยอย่าลืมไปดูหน้าตัวเองในนั้นนะครับ
ครับผม อ๋อมันเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมสามมิติกันเลยน่าสนใจผมน่าจะเป็นคอนเสิร์ตแรกเลยนะที่มีการบันทึกภาพเป็นสามมิติแบบนี้ครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมเมื่อกี้ออฟกระซิบนะมีอะไรให้ฝากอีก
เอาเอาเอาเรื่องอื่นก็ได้เอาเพลงของเราก็ได้เอางานส่วนตัวได้หมด
เออเออ
ตอนนี้เนี่ยของออฟของออฟมีซิงเกิลใหม่ออกมา ก็คือในอัลบั้มนี้แหละในของ
ครับผม
The Winner Project นะครับผม ตอนนี้มีอัลบั้มใหม่ เอ้ยมีมีเพลงใหม่ออกมาชื่อ
ครับ
รอยยิ้มเปื้อนน้ำตา
เออ
ครับ sample ไหม
ครับ
sample ไหม
เออสักนิดนึงอ่ะ
อ๋อเพราะนี่
ยังครับผมครับผมผมว่าพี่ไปสองคนพี่ไม่ได้โชว์กันแน่ครับผม
เอ้า
อ้าวหนึ่งสองเอ๊ะ
ขอส่งรอยยิ้ม ที่เปื้อนด้วยน้ำตา ส่งทางให้เธอสมปรารถนาตลอดไป ให้รู้ว่าฉันยอมเจ็บยอมกลั้นกลืนความเสียใจ ในวันที่เธอเจอใครที่ดีกว่าฉัน
ปัง ก็ยังไม่รู้
พอแล้ว
ได้ข่าวว่าไอ้พ่อสำเนียงแบบนี้นี่แหละวันคอนเสิร์ตจริงนี่เรียกว่าแบงค์เต็มคอเลยเนี่ยฮะ
โอ้โห
ก็ค่าตัวหมดเลยครับวันนี้ จ้างมา
จ้างมาเอง
ไม่ไม่ใช่เขาให้จริงครับไม่จริง
โอ้ยแต่น่ารักนะแฟนๆน่ารัก
ครับผมก็เป็นเป็นซีนน่ารักน่ารักแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะ
เออ
ติดตามไปชมกันได้ใน ดี วี ดี คอนเสิร์ตครั้งนี้
ใช่
ครับ
ครับผม
ครับเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเออฝากผลงานละครด้วย
ได้เลยครับออฟ
อ่า
ครับ
พี่มีละครด้วยเหรอคะ
มี
เดี๋ยวอ้าว
ละครลิง
เดี๋ยวไม่ใช่คนนี่แหละครับเรื่องอะไรยังไงครับ
ผมไม่อยากเป็นสายลับทางช่องสามครับผมฝากติดตามด้วยเร็วๆนี้ครับ
อ๋อ ครับผม เล่นคู่กับใครครับเรื่องนี้
ครับ
เป็นพระรองครับพระเอกคือพี่เอชัยยามิตรชัย
อ๋อโหแต่ละคนนี่ต้องบอกเทพๆทั้งนั้นนะ
อ๋อ ครับ
แล้วจะมีการโชว์ลูกคอในเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
แน่นอนเพราะว่าแสดงเป็นนักร้องอยู่แล้ว
อ๋อ
ใช่ครับผม
ลงตัว
ลงตัว
ติดตามกันติดตามกันนะครับอ่าสาวสุดท้ายแล้วสาว
ลงตัว ครับผม
ค่ะ
ซานิฝากเลยนะครับ
สวัสดีฝากซิงเกิลที่กำลังจะออกใหม่เร็วๆนี้นะคะประมาณต้นเดือนนะคะคงจะได้ฟังกันเป็นเพลง
ครับ
medium medium นะคะเพลงช้านิดนึงนะคะแล้วก็ฝากรายการ
อืม
Buddy วี เจ ทาง True Vision ช่อง หกสิบห้าด้วยนะคะ
เจอกันได้ทุกวันเลยฮะดูได้
แล้วก็ ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มค่ะ
เวลาสามทุ่มครับผม
ใช่ค่ะ
ครับ
เจอกันได้แน่นอน
เวลานั้นเป็นเวลาดีของพี่โบเลยนะฮะเพราะพี่โบกำลังตึงตึงตึงอยู่นะครับวันศุกร์สามทุ่มเนี่ยนะฮะ
ครับ ทำไมคุณพูดอย่างนั้นนะฮะผมไปกับพี่วิทย์นี่แหละครับ
เราเล่น เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะ
ผมไปกับพี่โอเคครับงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราขอเชิญผู้โชคดีของเราทั้งหมดมาร่วมถ่ายรูปข้างบนเวทีนะครับ
อ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอเชิญเลยครับมา วันนี้เนี่ยจริงๆต้องมีพี่ตุ้ยด้วยในโปรเจกต์นี้แต่ว่าวันนี้ติดธุระจริงๆพี่ตุ้ยก็แจกแล้วเดี๋ยวให้นี่ให้พี่วิทย์เป็นคนแจกแทน
ใช่ อ่าแล้วของพี่ตุ้ยแจกไหมครับแผ่น เป็นพี่วิทย์แจกแทนโอเคได้ครับอ่าเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมอ่ะ ประจำเลยยืนใครได้ของใครยืนคู่คนนั้นได้เลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวรบกวน
ฮะ ไม่มี มายืนคู่ผมแล้วกันมามามา
ขยับเข้าไปหลอกชิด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 บอร์ดหน่อยนะครับ
มา ใช่กัน เอาละครับมามาเลยครับมากันครบยังครับ เอาเอายังไงครับ
อ่าให้ผู้โชคดีนั่งข้างหน้าแล้วกันนะครับ
อ๋อ มาขอโทษทีครับเดี๋ยวเรามานั่งกันข้างหน้าด้วยกันพี่
โอ้พี่เล็กนะครับถึงกับคอร์สผมเลยทีเดียวนะฮะ
สะดวกไหมครับระวังนะครับ ครับผม
นี่ผู้หญิงของผม
เออครับผม
ผมก็ของใครของมัน
ได้ครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผมเอาละครับมากันถ่ายรูปกัน
โอเค พอไหมเนี่ยเก็บได้ไหม
ไม่ได้
โอเคครับ
ขอให้เฮฮาหน่อยนะครับหนึ่งสองสามเลยเฮนะครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับเอาละครับและนี่ก็คือพี่ๆศิลปินนะฮะจาก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
The Winner Project ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่วิกขอบคุณ Nat ขอบคุณออฟแล้วก็ขอบคุณซานีด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
ไว้มีโอกาสคราวหน้าต้องเชิญมาอีกเพราะว่ามากี่ทีไม่ผิดหวัง
เจอกันอีก แล้วก็อีกคนหนึ่งนัททิวด้วยนะครับผม
ใช่แล้วครับอ่ะเรียบร้อยกันไปอย่าให้น่าเกลียดนะครับต่อให้ศิลปินไปแล้วอย่าทิ้งเราไว้ตรงนี้อย่าทิ้งเราไว้เพียงลำพังนะครับนะฮะยังไงติดตามกันได้คุณปอจัดเวลาอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็ สี่โมงถึงหกโมงเสาร์อาทิตย์ครับผม
ของผมจัดสี่วันหกโมงกันวันจันทร์วันศุกร์จัดคู่กับดีเจเผือกนะครับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน
ครับ ใช่ครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
เจอกันใหม่กับ Hot Live Studio ครั้งหน้า